สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ ได้วัตถุมงคลของหลวงปู่เฮงปภาโสมาอีกแล้วนะครับ อันนี้นะครับเป็น รูปหล่อนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ กริ่งช่องจอมสุรินทร์นะครับ นะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงแต่สีออก จะออกทองทองนิดๆนะครับ นะครับ ดูนะครับเป็นกริ่ง รุ่นแรกของหลวงปู่เลยนะครับ ของหลวงปู่เฮงปภาโสนะครับ นะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับ ความสวยงามขององค์พระนะครับดูนะครับ ศิลปะที่สวยงามมากๆนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ครับ สวยงามมากๆนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ชมความสวยงามเลยนะครับ เป็น วัตถุมงคลยุคแรกๆของหลวงปู่เลยนะครับ ต้นๆเลยนะครับ ประมาณออกประมาณปี56นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อาจจะเป็นปี56นะครับ เช็ดกล้องแป๊บหนึ่งครับกล้องไม่ค่อยชัด เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าหายากอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็น รุ่นที่หายากพอสมควรนะครับ ดูนะครับโอ้โหใบหน้านะครับจมูกโด่งๆนะครับ นี่ ดูนะครับความคมชัดของบล็อกนะครับ ความคมชัดองค์พระนะครับนี่ครับ คมๆลึกๆนะครับ นี่ครับเหรียญหล่อนะครับ กริ่งช่องจอมนะครับ นี่ สวยงามนะครับ ต้องห่วงครับความสวยงามนะครับ ถือว่าเป็นพระยุคแรกๆที่ พุทธคุณสุดยอดนะครับ ตอนนี้ราคาก็ไม่ค่อยแพงมากนะครับ แต่ก็ หายากนะครับ ราคาไม่แพงแต่หายากมากๆครับ ส่วนมาก จะเก็บกันหมดนะครับ ครับชมด้านหลังนะครับ นี่ ครับไล่จากข้างบนลงข้างล่างเลยนะครับ ดูครับโอ้โห ดูนะครับคมแค่ไหนนะครับ ดูครับ ใครที่ได้มาก็เอามาเปรียบเทียบดูนะครับ ความสวยงามนะครับขององค์พระนะครับ นี่นะครับ ตามเช่าตามเก็บบูชาได้รีบเก็บเลยนะครับ ก่อนที่จะราคาจะไปสูงกว่านี้นะครับ แต่ช่วงนี้ก็ราคายังไม่สูงมากนะครับ ก็เก็บเช่าหากันได้ครับ อยู่หลักร้อยหลักพันต้นๆนะครับ นี่นะครับ ดูครับใต้ฐานนะครับ ก็ตอกโค้ดนะครับ ตอกโค้ดตอก number นะครับ ตรงนี้น่าจะต่อโค้ด โค้ดเฮงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เป็นภาษาจีนนะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ <laughs> ว่าเลี่ยมกันน้ำไว้นะครับ โอ้ number นี่หมายเลข5นะครับ65อะไรสักอย่าง ครับนี่ก็ตอกเป็นโค้ดเฮงนะครับเฮงภาษาไทยนะครับ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ชอบนะครับ ศิลปะสวยงามนะครับ น่าเก็บน่าเช่าบูชามากๆนะครับ ดูครับ ดูครับความสวยงามครับ นี่นะครับ กริ่งช่องจอมนะครับ รีบตามเก็บได้เลยนะครับโหในกลุ่ม ครับเห็นลงก็ ไม่นานนะครับ มีคนเช่าไปเลยบูชาไปเลยนะครับ ส่วนมากจะปิดไวมากๆนะครับ มาตามเก็บกันนะครับ หายากนะครับ จำนวนการสร้างไม่แน่ใจนะครับจำไม่ได้เลยครับ หลักพันนิดๆนะครับ จำนวนการสร้างไม่งั้นก็หลักร้อยปลายๆนะครับ จำไม่ได้เลยนะครับ ดูนะครับ สวยจริงๆนะครับ วันนี้เป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ใครที่ชอบก็ตามเช่าบูชาได้ในกลุ่มได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง Nadee Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Nadee Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไป ขอบคุณครับ